เรามาดู นิสสัน Almera วันนี้กันก่อนนะครับ รุ่น V 625,000 บาทนะครับ คันนี้แต่งเฉพาะล้อ 17 นิ้วอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้แต่งสเกิร์ตเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาแต่อย่างใดนะครับ แต่ด้วยทรงรถที่สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ แต่งนิดเดียวก็สวยแล้วนะครับ เพียงแค่ใส่ล้อแม็ก 17 นิ้วเข้าไปนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ได้ให้แต่งใส่คาลิเปอร์ตรงเบรกด้วยนะครับ เอาละนะครับ ก็เป็นภายนอกคร่าวๆนะครับ สวยงามมากนะครับรุ่น V ดูภายนอกก็จะคล้ายๆกับรุ่นท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าเราแต่งอะไรกันไปบ้างเนาะ ข้างในนะครับ ปกติรุ่น V จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่เราก็ได้ใส่เบาะหนังเข้าไปนะครับ แต่งเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็สวยขึ้นมากนะครับ แล้วก็ภายใน เราก็หุ้มที่แผงประตูให้เป็นสีแดงด้วย เป็นไอเดียการตกแต่งกันได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเราเอาไอเดียการตกแต่งรถมาแจกจ่ายนะครับนำมาฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เราก็แนะนำสั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ ดูไว้เป็นไอเดียนะครับ ก็เผื่อว่าใครอยากจะแต่งแนวนี้นะครับ ก็เอาไอเดียของเราไปแต่งกันได้ ไม่จำเป็นต้องครบชุดก็แจ่มแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นล้อ 17 แค่นี้ก็สวยมากๆแล้วนะครับผม ถ้าท่านใดที่มีงบประมาณไม่เยอะนะครับ อยากจะแต่งรถดูสวยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ